สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับสู่รายการที่จะพาทุกท่านเนี่ยทำความเข้าใจกฎหมายแบบง่ายๆนะครับแต่สามารถใช้ได้ในชีวิตจริงนะครับ หลายครั้งใช่ไหมครับเรามักจะรู้สึกว่ากฎหมายเนี่ยเป็นเรื่องไกลตัวฟังแล้วซับซ้อนเต็มไปด้วยศัพท์ทางเทคนิคฟังแล้วก็ยิ่งปวดหัวนะครับแต่ความจริงแล้วนะครับกฎหมายเนี่ยอยู่รอบตัวเรานะครับแล้วก็เป็น สิ่งที่สำคัญนะครับยิ่งในคดีอาญานะครับหลักกฎหมายต่างๆเนี่ยอาจจะหมายถึงอิสรภาพชีวิตและอนาคตของคนคนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับดังนั้นนะครับวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับในหัวข้อที่ถือว่าเป็นหัวใจของกระบวนการยุติธรรมทางอาญานะครับนั่นก็คือความสำคัญของหลักนิติธรรมในคดีอาญานะครับสิทธิและหน้าที่ของโจทก์และจำเลยนะครับเพราะถ้าเราเข้าใจคำว่าหลักนิติธรรมอย่างแท้จริงนะครับเราก็จะเห็นภาพชัดเจนว่าใครมีหน้าที่อะไร แล้วก็ศาลเนี่ยตัดสินโดยอาศัยหลักเกณฑ์แบบไหนนะครับและที่สำคัญนะครับผู้ที่ถูกกล่าวหาเนี่ยมีสิทธิ์อะไรในการป้องกันตนเองนะครับ ในข้อแรกนะครับหลักนิติธรรมนะครับก็คือคำว่าหลักนิติธรรมนะครับผู้ฟังอาจจะฟังเป็นศัพท์วิชาการนะครับแต่จริงๆแล้วมันคือหลักที่ทำให้การดำเนินคดีเป็นไปอย่างถูกต้องและเป็นธรรมที่สุดนะครับไม่มีใครเนี่ยควรถูกลงโทษเว้นแต่กฎหมายกำหนดไว้นะครับและศาลเนี่ยได้พิพากษาลงโทษโดยอาศัยพยานหลักฐานที่น่าเชื่อถือไม่ใช่เพราะอคติไม่ใช่เพราะความรู้สึกส่วนตัวนะครับ2นะครับบทบาทของโจทก์นะครับผู้ที่ต้องพิสูจน์ความผิดก็คือโจทก์นะครับในคดีอาญาเนี่ยโจทก์นะครับไม่ว่าจะเป็น ตัวของพนักงานอัยการหรือผู้เสียหายเนี่ยที่เขาจ้างทนายมาฟ้องคดีเนี่ยเขามีหน้าที่สำคัญก็คือว่า ต้องนำสืบพิสูจน์ให้ศาลเห็นว่าจำเลยกระทำความผิดจริงนะครับภาระการพิสูจน์ทั้งหมดเนี่ยจะตกอยู่แก่ฝ่ายโจทก์นะครับไม่ใช่จำเลยนะครับถ้าหากว่าพยานหลักฐานของโจทก์เนี่ยมีน้ำหนักเบาหรือ อ่อนน้ำหนักนะครับขัดแย้งกันเองบ้างหรือมีข้อสงสัยนะครับศาลก็ไม่สามารถที่จะพิพากษาลงโทษจำเลยได้นั่นเองนะครับเพราะกฎหมายกำหนดไว้ว่า ถือว่าจำเลยเนี่ยเป็นผู้บริสุทธิ์จนกว่าจะพิสูจน์ได้ว่าจำเลยนั้นกระทำความผิดจริงโดยปราศจากข้อสงสัยนั่นเองนะครับ3นะครับสิทธิและหน้าที่ของจำเลยนะครับก็คือเป็นเรื่องของ เกราะป้องกันที่กฎหมายเนี่ยได้มอบไว้ให้แก่จำเลยนะครับหลายคนเนี่ยที่ถูกกล่าวหาเนี่ยมักรู้สึกว่าตนเองเสียเปรียบนะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับกฎหมายได้มอบสิทธิสำคัญให้จำเลยไว้หลายประการด้วยกันนะครับก็เช่นนะครับสิทธิในการโต้แย้งพยานหลักฐานโจทก์นะครับโดยจำเลยเนี่ยสามารถที่จะชี้แจงให้ศาลเห็นได้ว่าพยานหลักฐานที่โจทก์นำสืบนั้นน่ะไม่น่าเชื่อถือนะครับหรือมีน้ำหนักน้อยหรือมันไม่ถูกต้องนะครับอาจจะ มีคำให้การที่ขัดแย้งกันเอง พยานบุคคลที่โจทก์นำมายังเบิกความขัดแย้งกันนะครับหรือหลักฐานของโจทก์เนี่ยยังไม่ครบถ้วนหรือยังมีข้อสงสัยอยู่นะครับอันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของจำเลยนะครับแล้วก็จำเลยเนี่ยก็ยังมีสิทธิ์ในการนำสืบหลักฐานเพื่อป้องกันตนเองนะครับไม่ใช่มีเฉพาะโจทก์ที่สามารถนำพยานหลักฐานมาพิสูจน์ต่อศาลได้นะครับจำเลยเองนะครับเขามีสิทธิและหน้าที่ในการพิสูจน์ความจริงในการนำมา คัดค้านกับพยานหลักฐานของโจทก์ที่ได้นำสืบไปก่อนนะครับโดยจำเลยเนี่ยไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ให้ศาลเชื่อว่าตนเองบริสุทธิ์นะครับจำเลยเนี่ยเพียงแค่นำพยานหลักฐานมาชี้ให้เห็นว่าหลักฐานของโจทก์นั้นไม่เพียงพอที่จะรับฟังได้ว่าจำเลยเนี่ยได้กระทำความผิดนะครับศาลเนี่ยก็จะไม่สามารถลงโทษจำเลยได้แล้วนะครับเพียงแค่พิสูจน์ว่าสงสัยนั่นเองนะครับ แล้วก็อีกสิทธิ์หนึ่งนะครับก็คือสิทธิ์ในการอ้างเหตุยกเว้นหรือเหตุบรรเทาโทษนะครับเช่นอาจจะเป็นเรื่องที่โจทก์นำสืบว่ากระทำความผิดจริงและจำเลยเนี่ยก็ยอมรับว่ากระทำความผิดไปจริงๆนะแต่ที่ทำไปเนี่ยก็เพื่อป้องกันตนเองนะครับหรือ มีกรณีที่ มีเหตุจำเป็นที่จะต้องทำสิ่งที่ผิดกฎหมายจึงได้ลงมือกระทำความผิดไปนั่นเองนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยกฎหมายก็ได้มีการให้การรับรองคุ้มครองเช่นกันนะครับ ต่อมานะครับ4นะครับก็คือบทบาทของศาลนะครับศาลเนี่ยก็คือผู้ชั่งน้ำหนักพยานหลักฐานอย่างเป็นกลางนะครับหน้าที่ของศาลเนี่ยก็คือพิจารณาคดีบนพื้นฐานของพยานหลักฐานนะครับไม่ใช่ความรู้สึกไม่ใช่เสียงข้างมากจากสังคมฟังเสียงจากสังคมนะครับแต่ถ้าพยานหลักฐานที่โจทก์ นำมานะครับมีข้อสงสัยนะครับศาลก็ต้องยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้จำเลยนะครับนี่ก็คือเกราะป้องกันที่ทำให้คนบริสุทธิ์เนี่ยไม่ถูกลงโทษโดยไม่เป็นธรรมนั่นเองนะครับ5นะครับก็คือว่า ข้อควรจำสำหรับผู้ที่กำลังเผชิญปัญหาในคดีอาญานะครับข้อควรจำก็คือสิ่งสำคัญเนี่ยคือเรื่องของคำให้การของจำเลยแล้วก็และพยานหลักฐานเนี่ยต้องเป็นไปแนวทางในทิศทางเดียวกันนะครับอย่าให้เกิดความขัดแย้งกันนะครับเราควรจำไว้ว่าในการต่อสู้คดีของจำเลยเนี่ยคำให้การของจำเลยและพยานหลักฐานที่จำเลยนำมาต่อสู้เนี่ยต้องเป็นในทิศทางเดียวกันนะครับอย่าเกิดความขัดแย้งกันนั่นเองนะครับแล้วก็เรื่องของต่อมาที่ต้องจำก็คือเรื่องของการซักค้านนะครับต้อง ทำอย่างไรให้มันมีเป้าหมายในการซักค้านนะครับไม่ใช่ถามค้านไปเรื่อยนะครับเพราะว่าจะเกิดผลเสียมากกว่าผลดีนะครับเพราะต้องถามให้ตรงจุดตรงประเด็นสำคัญที่โจทก์เขานำสืบตามองค์ประกอบความผิดนะครับเพราะ ถ้าเราถามไม่ดีเนี่ยอาจเสียประโยชน์มากกว่าที่คิดนั่นเองนะครับ สุดท้ายนะครับที่ควรจำมากที่สุดก็คือเป็นการตรวจสอบ พยานหลักฐานของโจทก์อย่างละเอียดรอบคอบนะครับควรจะตรวจสอบพยานหลักฐานทั้งหมด ถ้ามีพยานเอกสารนะก็ควรตรวจสอบเอกสารทุกฉบับนะครับเพราะว่าข้อผิดพลาดเพียงเล็กน้อยเนี่ยก็อาจจะเป็นประโยชน์ที่อย่างมากนะครับในการต่อสู้คดีและที่สำคัญเนี่ยก็คือ ต้องพิจารณาถึงพยานหลักฐานทั้งหมดและประเด็นที่โจทก์เขาได้นำสืบนะครับเราก็ต้องหาหลักฐานของเรามาต่อสู้ด้วยเช่นกันนะครับอย่าต่อสู้เพียงตัวจำเลยเพียงลำพังนะครับจำเลยควรหาพยานหลักฐานเช่นพยานบุคคลพยานวัตถุพยานเอกสารเนี่ยมา คัดค้านพยานหลักฐานของโจทก์นั่นเองนะครับ ก็สำหรับท่านผู้ฟังนะครับที่ เห็นหรือเข้าใจเรื่องของหลักในการต่อสู้คดีหลักนิติธรรมเนี่ยซึ่งตรงนี้นะครับก็คือเสาหลักในการทำให้กระบวนการยุติธรรมเนี่ยเดินไปบนเส้นทางความถูกต้องนะครับโจทก์เนี่ยเขามีหน้าที่พิสูจน์จำเลยเนี่ยก็มีสิทธิ์ในการป้องกันตนเองนะครับและศาลเนี่ยก็ต้องวินิจฉัยด้วยความเป็นกลางนะครับนี่คือกลไกสำคัญที่ทำให้กระบวนการยุติธรรมสมบูรณ์ได้นะครับแต่การใช้สิทธิ์เหล่านี้นะครับให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับจะต้องอาศัย ทนายความนะครับที่มีความเข้าใจหลักนิติธรรมอย่างลึกซึ้งนะครับแล้วก็รู้วิธีในการนำมาใช้เป็นเกราะป้องกันลูกความของตนเองอย่างแท้จริงนะครับซึ่งถ้าหากว่าคุณผู้ฟังหรือคนใกล้ชิดในกำลังเผชิญคดีอาญานะครับก็สามารถติดต่อทางเรามาได้นะครับก็สำหรับ EP นี้นะครับก็หวังว่าเป็นความรู้แก่คุณผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะครับยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยใน EP ถัดไปนะครับสวัสดีครับ